สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนถักเสื้อซัมเมอร์ใส่ คลายร้อนกันนะคะ ถักง่ายๆค่ะ ถักง่ายมากเสร็จไวนะคะ แล้วก็เย็นสบายมากเลยค่ะ จะเป็นเสื้อทรงเป็นคอปาดแบบนี้นะคะ แขนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะเป็น ด้าย cotton ค่ะ แต่ก็จะใช้ด้าย cotton นะคะ เป็น cotton เส้นขนาด4 พลายค่ะ ก็จะเป็นเส้นใหญ่นะคะ จะถักเสร็จไวแล้วก็ มันก็นุ่มดีอะค่ะ ถักเสร็จไวนะคะ ก็จะมี cotton แล้วก็เข็มที่ใช้ เราก็จะใช้เข็ม เบอร์ 6/0 ค่ะ หัวเข็มก็จะขนาดประมาณ 3 มิลหรือ 3 มิลครึ่งก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์สำคัญ ที่เราใช้กัน นอกนั้นก็เป็นอุปกรณ์ทั่วๆไปค่ะ มีเข็มมีกรรไกรนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้น ครูต่ายก็จะสลับสีนะคะ ก็ดูว่า เราจะใช้ สีไหนเป็นสีหลัก อันนี้ครูต่ายจะใช้สีฟ้าเป็นสีหลักนะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการขึ้นต้นเป็นห่วง ขึ้นห่วงนะคะ ขึ้นห่วงก็คือจะเป็นอย่างนี้ค่ะ โซ่3โซ่3แล้วก็พอ1คอ สักครู่นะคะ แล้วก็ ก่อนอื่นเราก็ทำ slip knot ก่อน slip knot ก็คือการถัก โซ่นี่แหละค่ะ แต่ดึงให้แน่นๆ slip knot เสร็จก็ โซ่3ครูต่ายขออนุญาตปรับกล้อง ให้ลงมาชิดๆ แล้วก็โซ่3นะคะ 1 2 3แล้วก็ double crochet ก็คือพอ1คอพันหัวเข็ม1ครั้ง จิ้มลงไปที่โซ่แรก เกี่ยวไหมลอดช่องเดิมออกมาจะมี3ห่วงในเข็ม เกี่ยวไหมลอดทีละ2ห่วง 2ครั้ง อันนี้ก็เท่ากับว่าเป็น1ห่วงแล้วนะคะ หรือว่าเป็น1วงแหวนแล้ว แต่ขอขยับ ภาษาอังกฤษให้เพื่อนชาวต่างชาติได้ดู ใช้วิธีเขียนแบบนี้มันเร็วกว่าค่ะ ถ้าเกิดใช้วิธีใส่ซับไตเติลมันจะใช้เวลานานมากเลย อันนี้เราก็ห่วงแรกแล้วนะคะ ทีนี้จำนวนห่วงอะค่ะ จำนวนห่วงแบบนี้เนี่ยเราก็จะต้องใช้ทั้งหมด เป็นเลขคู่นะคะ เพราะว่า 1 ช่วงลายเนี่ยมันจะใช้ 2 ห่วง ครูต่ายจะใช้ทั้งหมด 38 ห่วงค่ะสำหรับไซส์ครูต่ายนะคะ เราก็จะต้อง พอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องลองสวมหัวเราดู เดี๋ยวเราถักตรงนี้ไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ โซ่ 3 แล้วก็มาจิ้มตรงนี้ แล้วก็ถักพอ 1 คอหรือ double crochet ค่ะ โซ่ 3 1 ขอโทษนะคะ นี่มัน มาไม่หมด เอาใหม่นะคะ โซ่ 3 1 2 3 แล้วก็ double crochet ก็คือพันหัวเข็ม 1 ครั้ง จิ้มลงไปตรงนี้ เกี่ยวไหมลอดช่องเดิมออกมาจะมี 3 ห่วงในเข็ม เกี่ยวไหมลอดทีละ 2 ห่วง 2 ครั้ง อันนี้เราได้ 3 ห่วงแล้วนะคะ อีกห่วงหนึ่งนะคะ โซ่ 1 โซ่ 2 โซ่ 3 แล้วก็ double crochet แล้วก็จิ้มลงไป ตรงนี้ เกี่ยวไหมขึ้นมา จะมี 3 ห่วงในเข็มลอดทีละ 2 ห่วง 2 ครั้ง ทำแบบนี้นะคะ ให้ได้ความยาว ที่เราจะ ลอดศีรษะได้ ของครูต่ายก็จะประมาณ 38 ห่วงค่ะ ตอนนี้ครูต่ายก็ถักมาครบ 38 ห่วงแล้วนะคะ ซึ่ง พอเราถัก มาครบตามจำนวนที่เราประมาณการแล้วค่ะ เราก็จะมาลอดห่วง หรือ slip stitch แล้วเราก็จะลองสวม ศีรษะดูว่าสามารถที่จะสวมศีรษะได้ไหมนะคะ อันนี้เราก็ต้องพยายามดูไม่ให้มันบิดนะคะ แล้วเราก็จะไปลอดห่วงที่ เราเริ่มต้นเอาไว้ เอาใหม่นะคะ ระวังมันจะบิด ลองวางแบบนี้ดูก็ได้ ลองหาวิธีดูนะคะ แล้วเราก็จะมาลอดห่วง โดยการจิ้ม ไปที่จุดเริ่มต้นของเรา แล้วก็ เกี่ยวด้าย ลอดทุกห่วงที่อยู่ในเข็มออกมาให้หมด อันนี้ก็คือการ slip stitch หรือลอดห่วง พอเราได้เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ เราก็ จะต้อง ไปลองสวมลอดศีรษะดูค่ะ ว่ามันสามารถที่จะ ใส่ เพราะว่าเสื้อนี่มันเป็นทรงสวมหัวค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เราก็ต้องมาเพิ่มอีก2แต่ของครูต่ายเนี่ยได้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะคะ ให้ถักหลวมเอาไว้ก่อน ถ้ามันหลวมเกินไป พอเราถักเสร็จแล้วมันอาจจะยืดกว่านี้อีกนิดหน่อยเนี่ย ถ้ามันหลวมไปเราสามารถที่จะมาเพิ่มแถวตรงนี้ให้มันคอมันแคบเข้าได้ค่ะ ต้องสวมหัวลงได้นะคะ สวมหัวลงแล้วเราก็เผื่อหลวมอีกสักนิ้ว2นิ้วก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แถวต่อไปของเราเนี่ย เราก็จะ มาถักตรงกลางห่วงนี้นะคะ เราก็จะ slip stitch หรือเลื่อนห่วงมาที่ช่องว่างตรงกลางตรงนี้ อันนี้เราจะเก็บไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ เกี่ยวแล้วก็ลอดมา แล้วเราก็ถักโซ่3บวก2ค่ะ 1 2 3 แล้วก็เพิ่มอีก 2 แล้วก็ถัก double crochet ลงในห่วงถัดไป นะคะ double crochet ในห่วงถัดไป แล้วเราก็จะถักโซ่2ขั้น 1 2 แล้วก็ถัก double crochet ในห่วงถัดไป แล้วก็โซ่2ขั้น แล้วก็ถัก double crochet ในห่วงถัดไป โซ่2ขั้น แล้วก็ถัก double crochet หรือพอ1คอในห่วงถัดไป แบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบแถวนะคะ เนี่ยค่ะ ถักไปเรื่อยๆเลยจนกระทั่งจบแถว ตอนนี้ ครูต่ายก็ถักมาจนใกล้จะจบแล้วนะคะ อันนี้เป็นโซ่ที่เราเริ่มต้นเอาไว้ค่ะ 5 โซ่คือ3บวก2นะคะ อันนี้เราก็โซ่2ขั้นแล้ว ทีนี้เราก็จะมา slip stitch หรือว่าลอดห่วง กับตอนเริ่มต้นเอาไว้นะคะ แล้วก็นับไปโซ่ตัวที่3 1 2 3 แล้วก็จิ้มลงไป เราก็จะเกี่ยวไหม ลอดทุกห่วงที่อยู่ในเข็มออกมาให้หมด อันนี้ก็ เสร็จแถวหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ได้เส้นเล็กกว่านี้นะคะ ก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะ ก็คือขึ้นห่วงเนี่ยเป็นจำนวนเลขคู่ แล้วก็เอามาลองสวมหัวดู นะคะ อันนี้แถวถัดไปนะคะ เราก็จะ slip stitch มาหรือว่าเลื่อนห่วงมา เราจะถักมาที่ช่องว่างตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็ slip stitch มาที่นี่ เราก็จะถักเหมือนแถวที่แล้วเลย แต่เปลี่ยนตรงที่ว่าโซ่2ขั้นเนี่ยเป็นโซ่3ขั้น อันนี้เราก็ต้องเริ่มต้นด้วยโซ่3บวก3ก็คือโซ่6 โซ่3แรกเนี่ยจะแทน double crochet หรือว่าแทนพอ1คอนะคะเนี่ยโซ่3โซ่3ตัวนี้ แล้วก็3โซ่ถัดไปเนี่ยจะเป็นโซ่ขั้น 1 2 3 ดังนั้นมันจึงต้องเป็นโซ่6นะคะ 1 2 3 แล้วก็ 1 2 3 แล้วเราก็ double crochet ไปในช่องตรงกลางพันหัวเข็ม แล้วก็ถัก double crochet เหมือนเดิม ถักเหมือนแถวที่แล้ว แต่เราต้องการที่จะ ขยายออก เราจึงต้องเพิ่มโซ่จาก2เป็น 3 1 2 3 แล้วก็ double crochet ในช่องว่าง ตรงกลาง ก็โซ่ 3 1 2 3 แล้วก็ double crochet เหมือนเดิมค่ะ เราก็ถักไป จนกระทั่ง รอบแล้ว เราก็จะมาจบตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่ 3 แล้วก็ slip stitch กับโซ่ตัวที่ 3 ที่เราเริ่มต้นเอาไว้ ตอนนี้แถวที่ 2 เราก็เกือบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแถวที่ 3 เนี่ยมันจะเป็นลายแบบนี้ค่ะ มันจะเริ่มเป็นลายแบบนี้ละ อันนี้คือแถวที่ 3 แต่ว่าครูต่ายก็จะเริ่มเปลี่ยนสีตั้งแต่แถวที่ 3 เลยนะคะ ในงานชิ้นใหม่ของเรานะคะ อันนี้เราก็ เชื่อมวงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ slip stitch ที่โซ่ตัวที่ 3 นะคะ 1 2 3 แล้วเราก็ slip stitch มาที่ช่องว่างที่เราจะถักตรงนี้ นะคะ แล้วก็จิ้มเข็มลงไป แต่ว่าเราต้องการจะเปลี่ยนสี เราก็จึงไม่เกี่ยวสีเก่าขึ้นมา เราปล่อยสีเก่าออกไปค่ะ แล้วก็หยิบสีใหม่มา ถักเลย เราก็หยิบสีใหม่มาเหลือปลายไหมเอาไว้สักประมาณ2นิ้ว นิ้วหนึ่งหรือ2นิ้วก็ได้มาพันนิ้วเลยแล้วก็เหลือปลายไหม เอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวสีใหม่ลอดมาเลยตอนนี้เห็นไหมคะสีใหม่จะอยู่ในเข็มละ แล้วเราก็จะขึ้นต้นโซ่3แล้วโซ่3แล้วก็พอ1คอนะคะตอนขึ้นต้นนะคะ ปลายเนี่ยเราต้องการจะเก็บแล้วก็พันไปพันมาแบบนี้มันก็จะได้ถูกผูกเอาไว้อยู่ในโซ่3 1 2 3พอโซ่3เสร็จแล้วเราก็ถัก พอ1คอหรือ double crochet อันนี้จะเป็นครึ่งตัวของช่องนี้นะคะ แล้วก็โซ่1เราจะเว้นช่องนี้ เว้นไป1ช่องนะคะไปถักในช่องต่อไปก็เป็น double crochet 2ตัวค่ะ1ตัว double crochet ตัวที่2ก็โซ่2แล้วก็ double crochet 2ตัว อันนี้ค่ะในแต่ละช่อง จะเป็นแบบนี้แล้วก็โซ่1ขั้นพอโซ่1ขั้นก็เว้นไปช่องหนึ่งมาถักในช่องนี้ ก็เป็น double crochet 2โซ่2แล้วก็ double crochet 2โซ่1ขั้น เป็นช่องนี้มาถักช่องนี้ double crochet 2โซ่2 double crochet 2โซ่1ขั้น นะคะลายก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยนะคะโซ่1จะต้องเว้นนะคะโซ่1จะต้องเว้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ถักมาจนถึงช่องสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็โซ่1แล้วเราก็เว้นช่องนี้แล้วเราก็จะมาเติมลาย ในช่องแรกให้เต็มนะคะหลังจากที่เราขึ้นเอาไว้ครึ่งหนึ่ง นี่เราโซ่1แล้วนะคะเราก็เว้น แล้วเราก็มาถัก double crochet 2ตัว ตัวที่1ตัวที่2แล้วก็โซ่2ขั้นถูกไหมคะ ทีนี้ เราจะเปลี่ยนสีนะคะเราก็จะถักแค่โซ่เดียว แล้วเราก็จะถักคอทอหรือ single crochet ในโซ่ตัวที่3ค่ะเพื่อที่จะให้มันอยู่ตรงกลางช่อง เราก็จิ้มลงไป นี่จิ้มยากนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยากมาก พอจิ้มลงไปปุ๊บนะคะ เราก็เกี่ยวด้าย ขึ้นมา 2 ห่วง เราจะถัก X หรือ Single Crochet นะคะ พอเราถักเสร็จแล้ว เราก็จะถักลายเดิมค่ะ ก็คือโซ่3 แล้วก็ double crochet นะคะ นี้เราก็จะจิ้มลงไป แต่ว่าเราจะเปลี่ยนสี เราก็เลยต้องปล่อยสีเก่า แล้วก็เกี่ยวสีใหม่ขึ้นมา แล้วเราก็เริ่มถักโซ่3ค่ะ 1 2 3 แล้วก็ double crochet แล้วก็โซ่1 ก็คือถักเหมือนแถวที่แล้วนะคะ แต่ว่าตรงโซ่1ของแถวที่แล้วเนี่ย เราจะถัก double crochet เพิ่มขึ้นมา แล้วก็โซ่1ขั้น แล้วก็ถักลายเดิมเลยค่ะ ในช่องตรงกลางตรงนี้ก็คือ double crochet 2หลัก โซ่2 แล้วก็ double crochet 2หลัก โซ่2 แล้วก็ double crochet 2หลัก พอถักจบปุ๊บก็โซ่1ขั้น แล้วก็ double crochet ลงตรงกลางตรงนี้ แล้วก็โซ่1ขั้น นะคะ โซ่1ขั้นหน้าขั้นหลัง แล้วก็ถักลายเหมือนของแถวที่แล้วเลยนะคะ ก็คือ double crochet 2โซ่2 double crochet 2ก็โซ่1ขั้น แล้วก็ double crochet 1นี่นะคะ เนี่ยในระหว่าง double crochet เสร็จโซ่1ขั้น แล้วก็ลายเดิมค่ะ double crochet 2โซ่2 double crochet 2พอเสร็จลายปุ๊บ โซ่1ขั้น แล้วก็ double crochet 1หลัก ก็โซ่1ขั้น และอันนี้ก็ลายเหมือนเดิม ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ลายมันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือลายเดิม แต่ว่ามันก็จะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเพื่อเป็นการขยาย อันนี้ก็ลายเท่าของแถวที่แล้วเหมือนเดิม เหมือนเดิม โซ่1ขั้น double crochet แล้วก็โซ่1ขั้น แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ช่องสุดท้ายของแถว4แล้วนะคะ เราก็มาเติม ลายแรกในช่องแรกเนี่ยค่ะ ให้เต็มด้วยการถัก double crochet 2 double crochet 2 ตรงกลางเนี่ยปกติเราจะถักโซ่2ใช่ไหมคะ แต่ว่า ตัวจบเนี่ย จะไม่ใช่แบบนั้น แล้วก็ครูต่ายก็จะเปลี่ยน แถวที่แล้วเนี่ยครูต่ายถักเป็นโซ่1แล้วก็ถัก single crochet แล้วมันดูไม่สวยอะค่ะ มันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่สวยครูต่ายก็เลยจะเปลี่ยนว่าตรงกลางเนี่ยครูต่ายก็จะไม่โซ่1พอเราถัก double crochet 2ตัวเสร็จครูต่ายก็จะถัก single crochet เลย ก็จิ้มลงไปในโซ่ตัวที่1 2 3เกี่ยวไหมลอดออกมามันก็จะมี2ห่วงในเข็ม เราก็ปล่อยสีเก่า แล้วก็เกี่ยวสีใหม่เข้ามา มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงกลางเนี่ยมันก็จะมีช่องว่างแบบนี้ แล้วเราก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ก็คือโซ่3 1 2 3 แล้วก็ถัก double crochet ให้ลงตรงช่องว่างนี้เลยนะคะ เนี่ยครูต่ายว่ามันสวยกว่า2หลักนี้เห็นไหมคะ แล้วต่อไปเนี่ยแถวที่แล้วเราจะถักโซ่1 double crochet แล้วก็โซ่1อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นโซ่2 double crochet แล้วก็โซ่2ค่ะ โซ่2นะคะ 1 2แล้วก็ double crochet แล้วก็โซ่2ขั้น 1 2 ส่วนลายตรงกลางนี้ถักเหมือนเดิมเลยนะคะ ยกเว้นโซ่ตรงนี้เราจะลดเหลือแค่1ค่ะ แล้วก็เป็น double crochet 2 1 2 โซ่นี้เราลดเหลือ 1 1 เท่านั้นนะคะ แล้วก็ double crochet 2 เพราะว่าโซ่เนี่ยเราไปเพิ่มตรงขั้นเนี่ยเยอะแล้ว อันนี้เป็นขั้น ลายเราก็จะเป็นโซ่ 2 แล้วก็ double crochet แล้วก็คั่นลายด้วยโซ่ 2 แต่ในตัวลายเนี่ยเราจะลดเหลือแค่โซ่ 1 แล้วก็ double crochet 2 แล้วก็โซ่ 1 แล้วก็ double crochet 2 พอถึงการคั่นลายก็โซ่ 2 double crochet 1 โซ่ 2 อันนี้ก็ลายเหมือนเดิมแต่โซ่ 1 double crochet 1 double crochet 2 แล้วก็โซ่ 1 แล้วก็ double crochet 2 โซ่ 2 double crochet 1 โซ่ 2 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะลายก็จะเป็นแบบนี้ นี้ก็ตรงกัน นี้ก็จะตรงกัน อันนี้ก็จะตรงกัน แต่อันนี้จะเป็น 2 ส่วนนี้จะเหลือแค่ 1 นะคะ เหลือแค่ 1